สวัสดีค่ะ วันนี้เนเน่จะมารีวิวที่ปั่นไข่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ นี่นะคะ อันนี้ซื้อมาจาก Shopee Lazada นะ พอดีว่าน้องเนเน่เนี่ยเขาไม่ชอบกินไข่แดง ชอบกินแต่ไข่ขาว ก็เลยซื้อที่ปั่นมาให้ไข่แดงกับไข่ขาวมันจะได้ รวมเป็นอันเดียวกันนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่4ชิ้น นี่เป็นไข่ดิบนะคะ นี่ ใส่ไข่ลงไป แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นหกเหลี่ยมก็ใส่ไว้ด้านนี้นะคะ ส่วนเชือกที่ยาวออกมาก็ให้หมุน ตรง ที่ใส่ไข่แล้วก็ครอบลงไป ตรงนี้จะมีตัวล็อกนะคะนี่ เวลาดึงเนี่ยเราก็ดึงแล้วก็ปล่อยให้มันไหลกลับ ดึงแล้วก็ปล่อยไหลกลับ ทำอย่างนี้อยู่1 นาทีนะคะ แต่ถ้าเกิดเราดึงอย่างนี้แล้วไม่ปล่อยกลับมันก็จะไม่คลายเชือกนะคะ เราก็ต้องมาเปิด ตัวนี้อีกเพื่อหมุนเชือกเข้าไป ใช่ไหมคะเนเน่ เอาไข่เดี๋ยวเราไปทำไข่ต้มกันเนาะ
เอานี้จ้ะ